Resident Evil เป็นเกมที่มีชื่อเสียงมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ด้วยการออกแบบ gameplay ที่มีความกดดันลุ้นระทึกในการเอาชีวิตรอดจากสัตว์ประหลาดหรืออาวุธชีวภาพชนิดต่างๆ อีกทั้งยังมีการแก้ปริศนาและการบริหารการใช้ไอเทมต่างๆ อีก ทำให้เป็นเกมที่ต้องมีการใช้ความคิดและทักษะในการเล่นเป็นอย่างมาก โดยภาคที่ 2 ถือเป็นภาคที่ได้รับความนิยมสูงมาก ด้วยการอัปเกรดระบบต่างๆจากภาคแรกให้ดียิ่งขึ้น รวมทั้งมีการสร้างตัวละครและสถานที่ที่น่าจดจำอย่างสถานีตำรวจเมืองแรคคูนซิตี้ที่กลายเป็นหนึ่ง iconic ของซีรีส์รวมทั้งของวงการเกมเลยทีเดียว จนกระทั่งปี 2019 Capcom ก็ได้วางจำหน่าย Resident Evil 2 Remake ออกมา โดยทิ้งห่างจากการรีเมคเกมภาคแรกถึง 17 ปี และการรีเมคในครั้งนี้จะยอดเยี่ยมได้ดั่งเกมต้นฉบับหรือไม่ ก็สามารถติดตามได้ใน ผู้เล่นจะได้เลือกรับบทเป็น 2 ตัวละครหลักคือ ลีออน ตำรวจจบใหม่ที่จะเข้ามาประจำการเมืองแรคคูนซิตี้เป็นวันแรก แคลร์ น้องสาวของคริส หนึ่งในตัวละครหลักของเกมภาคแรก ที่เข้ามาตามหาพี่ชายในเมือง หลังจากขาดการติดต่อไป แต่เมื่อมาถึงก็ได้พบว่าผู้คนในเมืองได้กลายเป็นซอมบี้เกือบหมดแล้ว ทำให้ทั้งสองคนต้องหนีไปยังสถานีตำรวจ เพื่อหาทางเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ให้ได้ Gameplay ในภาคนี้เน้นวิธีการเอาตัวรอดเป็นหลัก การปะทะกับศัตรูต่างๆ ล้วนมีความอันตราย ด้วยพลังชีวิตตัวละครที่น้อย การเคลื่อนไหวที่ไม่ได้รวดเร็ว อีกทั้งยังมีทรัพยากรต่างๆ ที่จำกัด ทำให้จะต้องมีการคิดวางแผนการเล่นที่ดี การเล็งปืนจึงถือเป็นเรื่องสำคัญมาก เมื่อเรากดทำการเล็ง เราจะเห็นเป้าค่อยๆ บีบลง การที่เราทำแบบนี้จะเป็นการเพิ่มความเสียหายให้กับอาวุธปืนที่ใช้ รวมทั้งยังเพิ่มอัตรา critical ที่เมื่อซอมบี้โดนเข้าไปก็จะหัวแบะทันที แต่ก็ใช่ว่าเราจะมีโอกาสได้ทำแบบนี้ตลอด เพราะศัตรูก็ไม่ได้ยืนนิ่งให้เราเล็งง่ายๆ เมื่อพวกมันเห็นเรา มันก็จะพยายามเข้ามาโจมตีเราทันที แต่เราก็ควรที่จะเดินหนี เพราะอาวุธส่วนใหญ่ที่เรามีก็คือปืน ทำให้เราได้เปรียบทางด้านระยะการโจมตี แต่การเดินไปเล็งไปก็จะทำให้เป้าบานและยิงได้เบาลง ส่วนศัตรูบางชนิดก็สามารถทำให้เราติดสถานะต่างๆ ได้ ซึ่งวิธีแก้ก็คือใช้สมุนไพรสีฟ้าในการแก้อาการ หรือการใช้สมุนไพรสีฟ้าผสมกับสีแดง เพื่อทำให้เราได้ buff พลังป้องกัน และทำให้เราสามารถต้านทานสถานะต่างๆ ได้ในระยะเวลาหนึ่ง โดยในเกมภาคนี้จะมีอาวุธหลายแบบ ซึ่งแตกต่างกันไปตามตัวละครที่เราเลือกเล่น เช่นลีออนจะมีปืนพกที่สามารถยิงรัวได้ 3 นัด ปืนลูกซอง และปืนแมกนัม ส่วนแคลร์จะมีปืนพกที่สามารถอัปเกรดให้ยิงกระสุนพิเศษได้ grenade launcher ที่ยิงกระสุนไฟหรือกระสุนกรด และปืนกล ซึ่งอาวุธพวกนี้เราจะสามารถเก็บชิ้นส่วนเพื่ออัปเกรดได้ โดยจะเพิ่มประสิทธิภาพต่างๆให้กับอาวุธ แต่ก็จะใช้พื้นที่ในการเก็บเพิ่มมากขึ้น ทำให้เราจะต้องเลือกว่าจะมีปืนที่ดีกว่า หรือจะเลือกให้มีช่องเก็บของใช้งานมากกว่า ในระหว่างการเล่น บางครั้งการปะทะศัตรูเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราก็มีหลากหลายวิธีในการจัดการกับศัตรู โดยศัตรูหลักๆที่พบก็จะเป็นพวกซอมบี้ โดยพวกมันจะเดินช้าๆเข้ามาหาเรา และจะพุ่งเข้าใส่เมื่อเราอยู่ใกล้ การยิงใส่หัวจะเป็น damage สูงสุด แต่เราก็สามารถเลือกยิงที่ขาเพื่อให้มันขาขาดได้ เพื่อบังคับให้มันเคลื่อนที่ช้าลงด้วยการคลาน และไม่สามารถเปิดประตูตามเรามาได้ โดยเมื่อเรายิงมันไปในระดับหนึ่ง มันอาจจะล้มลงไปนอนกับพื้น แต่จริงๆแล้วมันอาจจะแค่แกล้งตายก็ได้ และเมื่อเราเดินเข้าไปใกล้ๆ มันก็อาจจะคว้าขาเราทันที เราสามารถใช้ปืนยิงทดสอบดูได้ แต่วิธีที่ดีที่สุดคือการใช้มีดฟัน หรือในบางกรณีการฆ่าซอมบี้ก็อาจเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากร เพราะเกมนี้เป็นเกมเน้นการเอาตัวรอด ไม่ใช่การฆ่าซอมบี้ให้หมด เราอาจใช้แค่วิธีการเดินหลบจะดีกว่า หรือถ้าพวกมันยืนขวางทางจริงๆ เราก็สามารถยิงเพื่อให้มัน stun แล้วก็เดินผ่านมันไปได้ ระหว่างการสำรวจพื้นที่ภายในเกม เราจะได้พบกับไอเทมต่างๆ มากมาย เช่นกระสุนประเภทต่างๆ ไอเทมฟื้นพลังที่ควรจะผสมก่อนใช้เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด อาวุธป้องกันตัว ในกรณีที่โดนศัตรูจับ แต่ประสิทธิภาพจะลดลง ถ้าเราเอาไปใช้ในการเคาน์เตอร์ศัตรู รวมทั้ง key item มากมายหลายแบบทำให้เราต้องบริหารช่องเก็บของ หรือนำไปเก็บในหีบตามห้องเซฟต่างๆ ซึ่งเราก็จะต้องคิดว่าจะนำไอเทมอะไรออกไปบ้าง ถ้าเราเอาของไปน้อยจะพอสู้กับศัตรูข้างหน้าได้หรือเปล่า หรือถ้าเอาของไปมากเกิน จะยังเก็บไอเทมข้างหน้ารวมทั้ง key item ต่างๆ ได้หรือเปล่า แต่เมื่อเราดำเนินเนื้อเรื่องไปก็จะมีโอกาสได้ไอเทมเพิ่มช่องเก็บของ ทั้งที่ได้มาฟรีๆและการแก้ปริศนาทำให้เราจะต้องขยันออกสำรวจเพื่อให้ได้ไอเทมต่างๆ มากขึ้น ระบบแผนที่ก็ได้รับการอัปเกรดให้ดียิ่งขึ้นจากภาค1 Remake ที่ใช้สีในการบอกว่าเราเก็บไอเทมในห้องครบแล้วหรือไม่ แต่ก็ไม่ได้บอกรายละเอียดของไอเทมที่เราไม่ได้เก็บ แต่ในภาค2 Remake มีการบอกรายละเอียดมากขึ้น เพียงแค่เราเดินผ่าน เราก็จะเห็นไอเทมนั้นแสดงในแผนที่ทันที อย่างที่เห็นว่าเกมนี้เราจะต้องบังคับตัวละครด้วยมุมมองบุคคลที่ 3 และใช้การเล็งปืนข้ามหัวไหล่ทำให้เราสามารถเห็นตัวละครเราออกท่าทางต่างๆ ได้อย่างชัดเจนแอนิเมชันต่างๆของตัวละครก็มีความลื่นไหลและเป็นธรรมชาติ ในปัจจุบันเทคโนโลยีในการสร้างเกมมีความก้าวหน้าเป็นอย่างมาก เราได้เห็นภาพกราฟิกของเกมที่มีความสวยงามล้ำหน้ากันจนเป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งที่ทำให้เกมมีความโดดเด่นคือ การใส่ใจรายละเอียดต่างๆ ที่ทำให้รู้สึกว่าเกมนี้มีชีวิตชีวา ตัวอย่างเช่น การเดินในพื้นที่นอกอาคารที่มีฝนตก ตัวละครก็จะมีการเอามือบังฝน และพอเข้าไปยังพื้นที่ที่มีหลังคา ก็จะเอามือปัดฝนที่ติดอยู่ตามตัวออก หรือเมื่อเข้าไปยังพื้นที่ที่มีความมืด ตัวละครก็จะหยิบไฟฉายขึ้นมาใช้ และเมื่อมีการเล็งปืน ก็จะใช้ไฟฉายพร้อมกับการเล็งปืนด้วย รวมทั้งตอน reload กระสุน ตัวละครก็จะทำการเหน็บไฟฉายไว้ที่คอ เพราะว่าจะต้องใช้ 2 มือในการ reload กระสุน แต่ก็จะต้องส่องไฟเพื่อให้เห็นทางข้างหน้าด้วยเช่นกัน เมื่อเราโดน damage จากศัตรู เช่นการกัดคอ กัดขา หรือโดนข่วน จะเห็นรอยเลือดบนตัวละครด้วย ศัตรูที่เราทำ damage ใส่ก็จะมีร่องรอยพวกนี้ด้วยเช่นกัน ถึงแม้ว่าพวกนี้จะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ แต่ก็แสดงถึงความใส่ใจของทีมงานได้เป็นอย่างดี
Because I care.
Thank you, Claire.
จากคฤหาสน์สเปนเซอร์สู่เมืองแรคคูนซิตี้ ถึงแม้ว่าภาคนี้จะมีการขยายสเกลให้ใหญ่ขึ้นก็ตาม แต่เราก็จะยังได้เล่นในส่วนของพื้นที่ภายในอาคารหรือพื้นที่ปิดเป็นส่วนใหญ่อยู่ดี แบ่งเป็นพื้นที่หลักๆ คือ สถานีตำรวจ ท่อระบายน้ำ และโซนแลบ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีความกว้างมาก แต่ก็มีความซับซ้อน มีการวางทางเชื่อม ให้สามารถย้อนกลับไปยังพื้นที่เดิม เพื่อให้กลับมาสำรวจพื้นที่ใหม่ๆได้ ถือว่าเป็นการใช้พื้นที่ซ้ำได้อย่างชาญฉลาด ส่วนในหัวข้อนี้จะเป็นความคิดเห็นของผมที่จะบอกสิ่งที่ผมไม่ชอบในเกมภาคนี้ เพราะวิดีโอที่ผมทำไม่ใช่การรีวิว แต่เป็นการบอกสิ่งที่ผมชอบและไม่ชอบในเกมต่างๆ
If you hurt her, I swear to God, my brother is stars and I will fuck.
ซึ่งเรื่องที่ผมไม่ชอบก็คือเนื้อเรื่องระหว่างลีออนกับแคลร์ไม่มีความสัมพันธ์กัน เพราะว่าเราจะได้ไปสถานที่เดียวกัน เจอบอสตัวเดียวกัน ตัวละครตัวเดียวกัน แต่อาจจะแตกต่างกันในบทบาทที่ได้เจอ บางครั้งก็เจอเหมือนกันเลยทำให้เหมือนกับว่ามันไม่ได้อยู่เส้นเวลาเดียวกัน เหมือนเป็นโลกคู่ขนานกันมากกว่า
Don't listen to him, he's full of shit.
เนื้อเรื่อง First Run กับ Second Run ไม่มีประโยชน์เลย เนื้อเรื่อง Second Run มันก็เหมือนกับการเอาเนื้อเรื่อง First Run มาย่อให้มันสั้นลง ได้ไอเทมบางอย่างก่อนเวลา เปลี่ยนปืนพกหรือว่าเปลี่ยนลูกกระสุน เปลี่ยนตำแหน่งและปริมาณศัตรูนิดหน่อยในช่วงเริ่มต้น แล้วก็ได้เจอบอสบนรถไฟแค่นั้นน่ะ ถ้าเขาทำให้ทั้งสอง run มีผลต่อกันจะน่าสนใจมากเลย เช่นถ้า First Run เราจัดการศัตรูไป เล่น Second Run จะไม่เจอศัตรูตรงนั้นอีก หรือทั้งสอง run ต้องใช้ไอเทมต่างๆร่วมกัน ถ้า First Run เก็บไอเทมไปหมด Second Run จะไม่มีไอเทมให้เก็บ อะไรอย่างนี้เป็นต้น การจะเก็บไอเทมแต่ละทีก็จะต้องมาคอยเลือกว่าเราจะวางไอเทมไว้ตรงไหนในช่องเก็บของ ทั้งๆที่กระเป๋าก็มีพื้นที่ว่างเยอะแยะ ของบางอย่างมันก็ stack ได้ แต่มันก็ยังให้เราเลือกว่าเราจะ stack หรือว่าจะให้วางช่องใหม่ ทั้งๆที่มันควรจะ stack auto ให้เราด้วยซ้ำ เพราะการเปิดปิดหน้าจอเนี่ยมันทำให้รู้สึกเหมือนเกมขาดความต่อเนื่อง ซึ่งไอ้ระบบเนี้ยมันเลิกใช้มาตั้งแต่ภาค 5 ภาค 6 ภาค 7 หรือกระทั่ง 3 รีเมคก็ไม่ทำระบบแบบนี้นะ แค่กดเก็บของมันก็จะพุ่งเข้าไปหาช่องเก็บของเลย ไม่ต้องมีเมนูขึ้นมาให้เราเห็น ถึงแม้ว่าเกมนี้มันจะเป็นเกม Survival Horror ที่เน้นเอาตัวรอด แต่เกมก็ให้กระสุนและทรัพยากรต่างๆ มามากพอที่จะฆ่าศัตรูทุกตัวในเกมได้ แม้จะเล่นในระดับ hardcore ก็ตาม
Are you sure about that?
การสู้กับบอสเหมือนกับการวิ่งไล่จับและพวกกิมมิคบอส โดยปกติบอสใน Resident Evil มันจะสามารถโจมตีได้ในระยะประชิดเท่านั้น และเราก็มีปืน ซึ่งจะได้เปรียบในระยะของการโจมตี ทำให้เราแค่ยิงบอสไปเรื่อยๆ พอมันเข้าใกล้เราก็วิ่งหนี พอระยะห่างออกไปเราก็เริ่มยิง แล้วก็วน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆ มันเลยเหมือนกับเกม Position Based ที่เน้นสู้ด้วยระยะมากกว่า และ Resident Evil ชอบทำให้บอสบางตัวไม่สามารถฆ่ามันด้วยสิ่งที่เรามีได้ ต้องใช้วิธีการที่กำหนดไว้เท่านั้น ซึ่งมันก็ดีในแง่ของการนำเสนอ แต่มันก็ทำให้เหมือนกับว่าทรัพยากรที่เราพยายามเก็บใช้มาตั้งแต่ต้นเกม ไม่ได้ใช้ประโยชน์ในตอนท้าย แต่เราจัดการกับบอสด้วยสคริปต์เกมที่ถูกวางไว้เป็นเส้นตรงมากกว่า ผมไม่ค่อยชอบ difficulty adjustment dynamic difficulty หรือว่า DA แล้วแต่จะเรียก มันก็คือการปรับระดับความยากตามความสามารถของคนเล่น ถ้าเราเล่นดีมีของเยอะยิงแม่นไม่โดน damage เลย ก็จะทำให้เกมยากขึ้น ศัตรูจะดุร้ายขึ้น ทำ damage มากขึ้น ตายยากขึ้น ทำให้เหมือนระดับความยากมันแกว่ง พอเล่นดีเกมก็ยากขึ้นหวังให้เราโดน พอโดนเกมก็ง่ายลง แล้วก็ค่อยๆยากขึ้นแล้วก็วน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆ เหมือนเกมมันยังไงก็อยากให้เราโดนให้ได้ ไม่งั้นก็น่าจะมีโหมดสำหรับ DA โดยเฉพาะให้มันขึ้นลงได้ตามการเล่นไปเลย แต่ก็มีโหมด Easy Normal Hard ให้เลือกเล่น แล้วก็ fix ค่าเอาไว้เลย ไม่ต้องให้มันขึ้นลงตามผลการเล่นของเรา เพราะบางคนอยากเล่นโหมด Easy เพราะอยากเล่นง่ายๆ ไม่ใช่เล่นดีแล้วเกมก็อัพระดับความยากเป็นเกือบ Normal อะไรอย่างนี้
Enough with this cat and mouse game. The game is over. You lost.
ถึงแม้ว่า Resident Evil 2 Remake จะไม่ใช่เกมที่ Perfect แต่ก็เป็นภาคที่ดีมากภาคหนึ่ง ที่ได้รับการปรับปรุงจากเกมสมัยก่อนให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ทั้งการนำระบบต่างๆจากหลายภาคมารวมกัน แผนที่ที่มีความซับซ้อนแต่มีรายละเอียด ตัวละครที่มีความคิดเป็นคนมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแฟนของซีรีส์หรือผู้เล่นหน้าใหม่ก็ควรจะลองหาเกมภาคนี้มาเล่นดู
Can't believe I actually miss her.
There's two sides to every story. The defeat of the pain of the glory.